ก่อนที่จะเริ่มถามกระทู้สดในวันนี้ครับท่านประธานผมต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตจำนวนสี่รายนะครับในจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่บ้านปางอุ๋งหมู่ที่หนึ่งและบ้านปางอุ๋งใหม่หมู่ที่สิบแปดนะครับตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับปัจจุบันก็ยังมีผู้สูญหายอยู่อีกห้ารายนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับสิบสี่รายโดยจะมีสี่รายที่อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอยู่หน้างานทุกท่านก่อนที่จะถามกระทู้สดในวันนี้นะครับ กระทู้สดในวันนี้ของผมครับก็จะเป็นกระทู้ที่จะเป็นคำถามในเชิงของข้อเสนอแนะไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการบริหารจัดการรับมือกับภัยพิบัติโดยผมจะแบ่งคำถามของผมเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือเรื่องของก่อนเกิดเหตุส่วนที่สองก็คือการเผชิญเหตุและส่วนที่สามก็คือหลังเกิดเหตุ เริ่มในส่วนของคำถามที่หนึ่งครับท่านประธานก่อนเกิดเหตุวันนี้ผมขอโฟกัสไปที่ในเรื่องของการแจ้งเตือน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับการแจ้งเตือนภัยในปัจจุบันเนี่ยประเทศของเรามีเรื่องของระบบ cell broadcast ไปแล้วมีการแจ้งเตือนโดยคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเสียงตามสายต่างๆหรือว่าระบบต่างๆไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดและสิ่งที่เรายังต้องเติม ปัจจุบันครับเราจะมีการแจ้งเตือน cell broadcast ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมบ่ายสามนั่นก็คือการแจ้งเตือนแบบ informational alert นะครับอันนี้คือตาม เอส โอ พี ที่รัฐบาลร่างมาเลยหรือว่า early warning ก็คือการแจ้งเตือนภาพรวมล่วงหน้าว่าประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยให้เฝ้าระวังในเรื่องของพายุและเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากแต่สิ่งที่เรายังขาดครับเรายังขาด emergency alert หรือว่าใน เอส โอ พี ของรัฐบาลจะเขียนว่า extreme alert นั่นเองส่วนนี้เรายังไม่มีเลย อันนี้คือสิ่งที่เรายังขาดแล้วเราต้องเร่งเติม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสอภิปรายผ่านสภาตั้งแต่ญัตติด่วนในปี หกหก ปี หกเจ็ด ไปแล้วว่าสิ่งที่เรายังขาดเนี่ยไม่ใช่ early warning แต่เรายังขาด emergency alert ว่าอีกสามชั่วโมงอีกหกชั่วโมงน้ำจะท่วมบ้านเขาเขาต้องอพยพต้องเตรียมการรับมืออย่างไรอันนี้คือส่วนที่เรายังขาดแล้วเรายังเติมไม่ได้สักที ในวันนี้ครับผมจึงอยากจะมาตั้งคำถามพร้อมข้อเสนอแนะให้กับท่านรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยได้รับข้อเสนอแนะนี้ไปในการปรับปรุงอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ เอส โอ พี แล้วก็เรื่องของมาตรฐานกลางหรือว่า แคป ถ้าเราไปดูในร่าง เอส โอ พี ปัจจุบันที่กรมปภกำลังร่างอยู่เนี่ยร่างนั้นเนี่ยจะสโคปเล็กสุดได้แค่ระดับตำบลนะครับไม่สามารถไปถึงระดับหมู่บ้านได้ซึ่งแน่นอนครับกับกรณีบ้านปางอุ๋งที่ผ่านมาเนี่ย เอส โอ พี เอส โอ พี ร่างนี้เนี่ยไม่สามารถครอบคลุมการแจ้งเตือนเหล่านี้ได้เลย เราจึงไม่เห็นการแจ้งเตือนตรงนั้นนั่นเอง นะครับในส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะเสนอให้ท่านรัฐมนตรีในการปรับปรุง เอส โอ พี ตรงนี้เพื่อให้ท้องถิ่นและท้องที่เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ระดับรัฐบาลหรือว่าส่วนกลางจะสามารถแจ้งเตือนน้ำป่าไหลหลาก บ้านปางอุ๋งวันนั้นเนี่ยฝนตกหนักมากๆในช่วงห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม หนักมากกว่าสี่สิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงและติดต่อกันมากกว่าสามชั่วโมงแล้วน้ำก็เริ่มพัดเข้าท่วมน้ำป่าไหลหลากประมาณตีหนึ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนกลางจะไปแจ้งเตือนตรงนี้ทำไม่ได้อยู่แล้ว เอส โอ พี ต้องเปิดให้ท้องถิ่นและท้องที่เข้ามาแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วทางรัฐมนตรีเองในฐานะผู้มอบนโยบายต้องเร่งในการจัดการ ซี บี ดี อาร์ เอ็ม หรือว่า Community Based Disaster Risk Management ให้ชุมชนสามารถรับมือ จัดการกับภัยพิบัติได้ด้วยตนเอง เรื่องนี้ง่ายมากครับท่านประธาน แค่เราสนับสนุนให้ท้องถิ่นเนี่ยซื้อเป็นกระบวยวัดปริมาณน้ำฝนไปติดตั้งที่พื้นที่ต้นน้ำให้ชุมชนดูแลกันเอง ชั่วโมงนี้ขึ้น สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตรแล้วแจ้งเตือนให้กับประชาชนในการอพยพ ให้ท้องถิ่นเข้าถึง cell broadcast แจ้งเตือน cell broadcast ด้วยท้องถิ่นเองแล้วแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลย อันนี้คือในส่วนที่หนึ่งของแม่แจ่มที่ผ่านมา ส่วนที่สองครับคือตัวอำเภอของแม่แจ่มเอง อันนี้ส่วนกลางแจ้งเตือนได้ แต่ไม่มี emergency alert เราประเมินค่าน้ำฝนปริมาณน้ำฝนในคืนวันที่ ยี่สิบหก ถึงเช้ามืดวันที่ สิบเจ็ด ได้ชัดเจนครับว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยทะลุ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรทะลุ เก้าสิบ มิลลิเมตรด้วยซ้ำในบางพื้นที่ เราสามารถแจ้งเตือนในพื้นที่ตัวเมืองของอำเภอแม่แจ่มได้ล่วงหน้าประมาณ หก ชั่วโมงที่ผมคำนวณจากข้อมูลคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติของสสนเองนะครับ แต่เราก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนจากส่วนกลางในส่วนนี้ มีการแจ้งเตือนในพื้นที่โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านใช้เสียงตามสายแจ้งเตือนอันนี้มีล่วงหน้า สอง ชั่วโมงก็คือ เก้าโมงเช้าเขาแจ้งเตือนน้ำมา สิบเอ็ด โมงแต่ว่าส่วนกลางของภาครัฐเองครับ สทนชแจ้งเตือนกี่โมงครับท่านประธาน บ่ายสอง เพราะฉะนั้นไม่ทันอยู่แล้วกับการแจ้งเตือนแบบนี้ Emergency Alert และ Extreme Alert ตรงนี้ต้องมีการปรับปรุงอย่างเร่งด่วน นี่ก็คือข้อเสนอแนะเชิงคำถามที่ผมตั้งให้กับรัฐมนตรีตอบในคำถามแรกนั่นก็คือแนวทางในการปรับปรุง เอส โอ พี แล้วก็ แคป หรือว่ามาตรฐานกลางเพื่อให้มันครอบคลุมลงลึกไปถึงระดับพื้นที่ให้ท้องถิ่นและท้องที่มีอำนาจในการแจ้งเตือน cell broadcast คำถามแรกครับท่านประธานแต่ก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะตอบผมขอฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับขอให้บริหารจัดการเวลาในการตอบให้มันมีประสิทธิภาพด้วยเพราะว่าคำถามที่สองและคำถามที่สามเนี่ยสำคัญไม่แพ้คำถามที่หนึ่งแน่นอนครับขอบคุณท่านประธานครับ